ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอ
อาเชิญเปิด
เปิดดิ
ตบตบไอ้นี่ตบตบ
เอาเร็ว
ตบหนึ่งที่หนึ่งสองสามทั้งหมดกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
ข้าวทุกจาน
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
เป็นของมีค่า
คนจนคนยาก
คนจนคนยาก
ลำบากนักหนา
ลำบากนักหนา
เพื่อนบ้าน
สงสารบรรดา
สงสารบรรดาอยากกินมังคุด
เด็กตาดำ
เด็กตาดำ
ๆในวันนี้
ในวันนี้เอา
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ท่านผู้มีเกียรติ
ท่านผู้มีเกียรติ
เฮ้ยไม่หยุดอ่ะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง
กินได้ครับ
ครับ
โอเค
ไอ้เหี้ย
เอาไหนจะให้พี่ยูส่ง
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
แล้วเราต้อง
เออเออทั้งหมดหยิบแก้วครับ ขอเรียนเชิญคุณชัชนันท์ตันเจริญขึ้นกล่าวเป็นพิธี
ผู้รวย
ในการเปิด
ผู้
ทางนี้ครับ
ผู้ที่รวยที่สุดในงานนี้
เออก็
อ่ะนี่นั่นน่ะน้ำตาแดกเนี่ยเลยครับ
วันนี้นะเราทุกคนได้มาเจอกัน
มองกล้องครับ
ได้มาเที่ยวด้วยกันนะ
คือเราเป็นเพื่อน
ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมาก แล้วก็ในโอกาสนี้ที่เรามาเนี่ยก็ถือโอกาสเอ่ออวยพรวันเกิดให้กับเกดแล้วก็ไบด้วย
ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ครับ
แล้วก็มีตังค์ใช้เยอะๆมีเงินเหลือๆเออสุขภาพแข็งแรงด้วย
ครับ ครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเลี้ยงข้าวด้วยนะที่สัญญา
ครับ อาหารข้างหน้าคือไปเอาไอ้เหี้ย
โย
ใช่
โย
ตำรวจมา ปิดกล้องครับ ยิ้มบอกคุณนึกว่าเชื้อแบบนี้อุ้ย